เปิดคาถาหัวใจมหาเศรษฐี เปลี่ยนชีวิตด้วยพลังแห่งพุทธปัญญา น้อมกราบคติธรรมคำสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ sasomboon_channel ขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับคาถาหัวใจมหาเศรษฐีค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ sasomboon_channel ด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ เคยมีไหมที่รู้สึกว่าตั้งใจทำงานแต่เงินก็ไม่พอ ความสำเร็จดูเหมือนจะห่างไกล ไม่ว่าจะขยันแค่ไหนก็ยังไม่เข้าใกล้ความมั่งคั่งเสียที วันนี้ sasomboon_channel ไม่ได้จะมาเล่านิยายความรวยลัด หรือแนะนำเครื่องรางวิเศษใดๆค่ะ แต่จะพาท่านผู้ฟังทุกท่านไปรู้จักกับคาถาหัวใจมหาเศรษฐี ที่ไม่ใช่แค่บทสวด แต่คือหลักปฏิบัติ ที่ถ้าเราน้อมนำมาใช้ ชีวิตของเราอาจไม่ใช่แค่ดีขึ้น แต่มั่งคั่งอย่างมีความสุขและยั่งยืนค่ะ พลังแห่งคำที่เปลี่ยนชีวิต Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. U a ka sa, a ka sa u, ka sa u a, sa u a ka. U a ka sa, a ka sa u, ka sa u a, sa u a ka. U a ka sa, a ka sa u, ka sa u a, sa u a ka. U a ka sa, a ka sa u, ka sa u a, sa u a ka. U a ka sa, a ka sa u, ka sa u a, sa u a ka. บางท่านอาจสงสัยว่า แค่ท่องบทสวดนี้จะเปลี่ยนชีวิตได้อย่างไร คำตอบก็คือ ไม่ใช่แค่ท่อง แต่ต้องเข้าใจและลงมือทำค่ะ เพราะเบื้องหลังบทสวดนี้คือหัวใจเศรษฐีสี่ประการจากพระพุทธเจ้า ซึ่งถูกถอดรหัสไว้อย่างแยบยลในแต่ละพยางค์ หัวใจเศรษฐีที่แท้จริง อุอากะสะ อุ อุตถานะสัมปทา การขยันหา ความมั่งคั่งไม่มีทางเกิดขึ้นได้หากปราศจากความขยัน คนที่หวังรวยด้วยทางลัด มักจบลงด้วยความว่างเปล่า เพราะขยันคือพลังเริ่มต้นของเศรษฐีทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าสัวหรือพ่อค้าแม่ขาย หากไม่ขยันหาก็ไม่มีทางก้าวหน้า เช่น เจ้าของกิจการรายหนึ่งเริ่มจากขายของหน้าบ้านเล็กๆ เพราะเขาขยันเปิดร้านทุกวัน สุดท้ายกลายเป็นเจ้าของแบรนด์ระดับประเทศ 2. อา อารักขะสัมปทา การขยันเก็บ หาเก่งแล้วถ้าใช้เก่งด้วย ก็ไม่มีอะไรเหลือ ขยันเก็บไม่ใช่ความตระหนี่ แต่คือความฉลาดในการวางแผน ดำรงตนอย่างพอเพียง รวยไม่ใช่เพราะหาเยอะ แต่เพราะเก็บเก่งค่ะ 3. กะ กัลยาณมิตตตา การเลือกคบมิตร มิตรดีพาชีวิตรุ่ง มิตรพังพาชีวิตร่วง คนรอบตัวมีอิทธิพลต่อวิธีคิดและการตัดสินใจ การคบกัลยาณมิตร คือการเลือกสภาพแวดล้อมที่จะผลักดันเราให้เติบโต วันนี้คนรอบตัวของท่านผู้ฟังช่วยดึงคุณขึ้นหรือถ่วงคุณลง 4. สะ สมชีวิตา การเลือกใช้อย่างพอเพียง การใช้จ่ายให้เหมาะกับฐานะ ไม่เกินตัว คือสิ่งที่เศรษฐีทุกคนมีเหมือนกัน อย่าให้วัตถุเป็นนายเรา ใช้ชีวิตอย่างมีสติ แล้วความมั่นคงจะอยู่ไม่ไกล คนที่ใช้หรูมักจะรวย แต่คนรวยจริงมักจะใช้เรียบง่าย การสวดคาถาหัวใจมหาเศรษฐี ไม่ใช่การอ้อนวอนเทพ หรือการรอปาฏิหาริย์ แต่เป็นการย้ำเตือนตนเองทุกวันว่า หากเราขยันหา ขยันเก็บ คบมิตรดี และใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ความร่ำรวยมั่นคงจะไม่ใช่ความฝัน แต่คือผลลัพธ์ที่จับต้องได้ หากคุณพร้อมจะเปลี่ยนคำสวดเป็นการกระทำ และเปลี่ยนแนวคิดเป็นชีวิตจริง บทสวดบทนี้จะไม่ใช่แค่ถ้อยคำ หากแต่มันคือเข็มทิศพาคุณไปสู่ความมั่งคั่งอย่างมีศักดิ์ศรีและยั่งยืนค่ะ เรื่องราวที่นำเสนอเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ หากเห็นว่ามีประโยชน์ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ และเป็นสะพานบุญต่อไป ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่โชคลาภ ความสุข ความสำเร็จ และความมั่งคั่งด้วยพลังแห่งศรัทธา มากมายไปด้วยพลังบุญ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง สวัสดีค่ะ